สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch My Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้ป่ะ
ว่าใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้อง
อะไรยังไงล่ะตะเกีย
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เพลงชีวิตหน่อย
เพราะว่าเพิ่งตื่นแล้วก็ฝันดีก็อยากจะ
อยากจะนอนแล้ว
good night
นายกลับมา
วันนี้เราก็มาทำ reaction เพลงของ
NCT
NCT ถูกต้องทุกคนคือเพลงอะไรคะพี่เตย
เย้ นั่นก็คือเพลง Sweet Dream แล้วก็ Good Night นะคะ
เออ
ที่เป็น Live Clip เนอะทุกคน
อ่า
ซึ่งเอาจริงๆเราอ่ะแบบห่างหายจากการดู Live Clip ของ NCT มาแบบสักพักหนึ่งเลยที่แบบทางค่ายไม่ได้แบบปล่อยอะไรแบบนี้ออกมา
ใช่แล้ว
เรารู้สึก
ถูกต้อง
ดีใจมากแล้วก็เป็น 2 เพลงในอัลบั้ม Universe ที่เรารู้สึก
ใช
ปล่อยมาอีกได้เปล่า
ชอบ่มากๆ เออปล่อยออกมาอีกทุกๆเพลงเลยก็ได้นะคะรอเนาะ
ใช่ ใช่ทุกคน วันนี้ก็เลยจัดไปเลย 2 เพลงจุกๆนะครับ
ของเพลงจบ
เชื่อว่าเป็นเพลงแบบหูทองคำ
ถูก
ๆใช
แน่นอน
ทองคำทุกคนเพ่ลงเพราะมากจริง
ใช่ครับผม
ฟังแล้วก็หลับไปเลย
ใช่ทุกคนแล้วเดี๋ยวจะ
ๆฝันดี
react หลับไปด้วยถูก
แบบหลับให้ด้วย
อุ้ยบ้าบอนะ
ต้อง <laughs> นั่นแหละครับผมแต่ว่าก่อนจะไปดูนะครับผมก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆ ให้เราทั้ง 3 ช่องทางของ Watchwhy Channel เลยนะคะ
ถูกต้องและอย่าลืมนะครับ ต้องตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook
Facebook ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ Sweet Dream กันก่อน
ไป นอนกัน
ได้เลย
โอเค ไปยังคะ
ไปเลย
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปฝันดีกันค่ะ
จบไปแล้
คนฟังแล้วฝันดีแน่นอน
ว แต่ว่าอย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ใน Facebook นะคร
Facebook ใช่ค่ะ
ับ ถูกต้องทุกคน โอ้โหเป็นสองเพลงที่แบบ
น้องฟังต่อกันแล้วก็
เคิมแล้วก็หวานม
โอเคนะแบบ
เคิมแล้วงั้
าก
ฟังก่อนนอนเออ
นขอไปนอนก่อน
เออ
บ๊ายบายนะทุกคน
เอ้ยใจเย็นก่อน น้องๆบอกว่าพี่คะกลับมาก่อนค่ะ
กลับมาก่อน
เออ
เราไปที่เพลงไหนก่อนดีครับพี่เตยเพลงแรกนะคะ
เพลงแรกเลยดีกว่านะ
Sweet
Sweet Dream
Sweet Dream ฝันหวานเลยไหมคะ
Dream ทุกคนเป็น5คนที่
5 คน
เออใช่ใช่ชอบชอบเวลาเขาแบบจับ
ลงตัวแบบ
combination นี่ก็ยอมเขานะ
เป็น combination ที่ก็ไม่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันนะ
อืมใช
แต่ว่าก็คือสาย
่
vocal แหละ อย่างที่เรารู้กันคือทุกคนเลยอะไรเงี้ย
อืม
เป็น
มีทั้งสูงทั้งต่ำเนาะ
ใช
ใช
แบบ
่
อยู่ด้วย
่
เป็น vocal จากแต่ละ
กันแบบ
แล้วก็คือ
unit มารวมกัน
ลงตัว
ถูกต้อง
แบบ เสียงร้องทุกคนแบบเข้ากันมากๆเลยทุกคนแล้วเป็นเพลงที่แบบเราไม่ได้แบบยังไม่ได้เคยไปอ่านความหมายนะว่าแบบอะไรยังไงแต่เรารู้สึกเออมันคงเป็นความหมายที่ดีฟังแล้วแบบ
อืมอืม เนาะ In this dream I wanna be
ใช่
เออใช่
with you ว่ะ
ใช
เค่ลิ้มแล้วก็รู้สึกฝันหวาน Sweet Dream จริงๆทุกคน
แต่เขาก็มาเกี่ยวกับความฝันอยู่เรื่อยๆเนาะแบบ
พอมาก ซึ่งแบบเป็น live clip แบบเนี้ยเราน่าจะดูน้อยมากจริงๆ
อืม
เราน่าจะดูแบบล่าสุดคือแบบ Timeless ตั้งแต่แบบ
น้อยน้อยมาก โห
ที่เป็นแบบ
นั่นเหรอ live clip
แจฮยอนโดยอง แล้วก็พี่ TAEIL 3คนน่ะตอนแบบนานนานมากเลย
ใช่
10 Day อะทุกคน
อืม
ซึ่งเราก็แบบเออพอมาครั้งนี้รู้สึกว่าเออมันดีจังที่แบบได้เห็นอะไรแบบนี้อีกอ่ะ
เขาน่าจะทำเยอะๆเนาะแบบมันแบบ
ใช่
ไม่รู้ว่าอยากได้ยินคือมันไม่ต้องเป็นสเกล MV แต่ว่าแบบมานั่งร้องมาไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณเนี้ยนั่งร้องเพลงไปแบบ live clip อย่างเงี้ยคือแบบดีมากๆเลย
และเพลงแบบ บัลลาดอะไรอย่างเงี้ยดีมาก
เนาะ
NCT ไม่เคยทำให้เราผิด
เลย
ใช่ทุกคน
หวังนะ
ใช่
เราอ่ะโดนเพลงหน้าบีอ่ะเพราะแบบ
เพราะมาก
เพราะมาก
ใช่ที่ไม่ได้แบบออกมาโปรโมทเปรี้ยงป้างอ่ะคือเป็นเพลงที่แบบเพราะจริงๆคือแบบฟังได้ทุกวันฟังได้
ใช่ใช่
อืม
เรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคนดีมาก
จริง
ยังไงชื่นชมไปที่ใครก่อนดีคะ
ที่คุณก่อน
ที่คุณ
Number one for เต้ย
ทุกคนพี่คุณหล่อมาก
เขาดูเป็นเจ้าชายเหมือน
หล่อมาก เป็น
เขาชอบ
กัน
เจ้าชายฉันชอบผมนี้เขา
เจ้าชาย
เออตอนนี้พี่คุณผม
มากเลยอะ
แต่เราชอบพี่คุณผมทรงนี้นะผมสีนี้แล้วเขาหล่อมากเลยอ่ะ
ยาวมาก
เวลาพี่คุณผมเข้มมาพี่คุณแบบเท่มาก
อืม
ใช่ใช่พี่คุณเท่
อืมอืมจริง
จริงแล้วแบบเรารู้สึกว่าความยาวมันกำลังพอดีอะแล้วแบบ
แล้วจะเหมือนมีรากไฟนิด
ทุกคนนึกภาพว่าเวลาที่เขายืนคุยกับเราแล้วเขาบอกว่าน้องแบบใส่ผมกับน้องเต้ยครับอย่างเงี้ย
ขับว่ามือเดียว
แล้วแบบว่าอยากนั่งรถสปอร์ตที่พี่คุณขับ
เขิน ปอดเนี่ย
เออแต่ว่าคนที่ได้นั่งนั่นก็คือน้องเฉินเลอ
เฉินเลอร์
น้องเฉลยนั่นเอง
ใน bubble ดูคนใครสมัคร
เออ
bubble พี่คุณก็จะได้เห็นว่าเขาไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่าง
บึนบึนบึน
เออน่า
เงี้ยทุก
ใช่ไหม
รักมากเลย
คน น่ารักมากแล้วแบบ
พี่คุณเสียงหวานมากเลยอ่ะ
เสียงหวานแบบโอ้ยดีงามม
เนอะ อืม อืมอืมอืม
อยากแบบเห็นพี่คุณแบบ
าก
live clip เยอะๆบ้างอย่างเงี้ยแบบเยอะๆเลยพี่คุณอ่ะ
จริงๆพี่คุณแบบมีความสามารถเยอะแบบสุดๆอ่ะเราชอบมากเนอะเสียงร้องของพี่คุณเวลาแบบ
อืม จริง
ร้องออกมาแต่ละครั้งก็คือโอ้โหนวยนะ
ใช
ใช
ทุก่คน่ ไหน
ขอคนต่อไปเลยอ่ะขอเฉินเลอร์
ใช่ไหนๆก็ไหนๆแล้วตะกี้พูดถึงไปแล้ว
ไหนละใช่ทุกคนน่ารักมาก
ทุกคน
เป็นเหมือนคุณชายอ่ะ
ลุกใน live clip คือคุณชาย
คุณชาย
น้องเขาแบบ
แล้วเป็นคนเดียวที่ใส่สูท
มาก
จุขา
ฟ้า
ใช่คือเป็นลุคคุณชายที่แบบลูกคุณหนูอ่ะนึกออกปะ
แต่น้องเขาลุกแบบนี้อยู่แล้วเนาะแล้ว
ใช
ใช่ใช่
เขาน่ารัก
่
ใช่
มากเลยอ่ะ
การนั่งไขว่ห้างของน้องบนเก้าอี้
แล้วก็ร้อง
แล้วก็
อ่ะ
อ่ะ
ร้อง
แล้วเสียงเฉินเลอร์ดีมากทุกคนเราอ่ะไม่รู้เราคิดไปเองไหมไม่รู้มีใครคิดเหมือนเราหรือเปล่าเรารู้สึกว่าเฉินเลอร์กับน้องเต้นเสียงคล้ายกันมากๆเลย
เสียงใสมา ก
อ่า
มีความนะ
ใช่
เขาไม่ค่อยเสียงแตกไหม
ใช่คือเราอ่ะฟัง
แบบ
Beautiful อ่ะตอนแรกเราแบบว่าใส่หูฟังแล้วเราไม่ได้ดู MV ใช่ปะ
ใช่จะมีท่อนที่เหมือน
มันจะมีท่อนนึงเหมือนกันมากคือแบบตอนแรกเราแบบโอ๊ยเสียงน้องเต้นแน่เลยเปิดอ้าวเฉินเลอร์ว่ะอีกอันนึงอ้าวน้องเต้นกลายเป็นเฉินเลอร์อะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบ
เอ๊ะใครนะ อ้าวเฉินเลอร์นี่นา
เสียงคล้าย
เสียงเขาคล้ายกัน
ช่วง
กัน
มากๆแล้วคือเสียงเพราะมากเลยเนาะเฉินเลอร์อ่ะ
range เสียงเขาจะแบบ หวานหวานใส่ไข่ก้องก้องอ่ะ
ใช่เสียงแบบใสจริงใสกิ้ง
แล้วชอบแบบ inner ของฉันเลยแล้วแบบว่าพี่เต้ยครับอย่างเงี้ย
เออ
พี่เต้ยขาปิดแล้วว่ะ
Sweet Dream นะครับ
สวิตดีนะพี่สวิตดีเลยจ้า
เฮ้ยทุกคน
น่ารักมากไม่ไหวแม
ขอไป่อีกคนหนึ่งคือแฮชานไหนๆก็น้องดีมละ
ได้ค่ะ
โอ้ยน้องแฮเสียงสูงมากเสียงดีสุด
ทุกคน ตอนเนี้ยคือแฮชานอะแบบ เขาโตขึ้นอีกแล้วทุกคนเรารู้สึกว่าเขาโตขึ้นในทุกๆวันจริงๆนะแล้วก็แบบมีเสน่ห์มากๆคือตอนเนี้ยยิ่งโตยิ่งแบบ
แพรวพราว
ๆใช่ใช่ใช่ใช้คำว่าแพรวพราวมี
แพรวๆแล้วเสน่ห์เหลือล้นมากแล้ว
และเสียงเขาจะสะกดทุกคนแหละทุกคน
เสน่ห์มาก ใช่
คือไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่อะแต่ว่าเวลามีเพลงที่แฮชานร้องท่อนไหนก็ตามอะ
รู้นะว่าเขารู้
คุณจะต้องหยุดทำทุกอย่างแล้วก็หันมามองว่าเสียงนี้คือเสียงของใคร
เป็นเสียงกังวานจริงๆแล้วก็มีเสน่ห์มากๆอืม
แต่เป็นคนที่ keep เสียงได้แบบตั้งแต่เด็กก็ยังเสียงแบบเป็น range นี้มันไม่ได้มันเปลี่ยนไปนิดนึงหรือแบบไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
เออจริงเสียงเขา
จริง
เสียงเขา
เหมือน
เหมือน
อ่ะ
เดิมเลยอะจริงๆ
เดิม
แบบเก่งมากแม่
เออ นั่นแหละทุกคนแล้วรู้สึกตอนเนี้ยเออคือยิ่งแบบมีเสน่ห์มีแบบความชายแบบ
เนาะแบบกำลังโตแบบเต็มที่แบบเนาะ
มากมาย
จริง
ใช่
ออร่าอะไรมาหมด
จริง ไปอีกคนนึงคือแจฮยอน
แจฮยอนเป็นไงคะ
ไปค่ะ
<laughs> ทุกคนหล่อมากเลย
ใจจะขาดแล้วแม่น้องน่ารักมาก
ตอนนี้คือหล่อมากเนาะแล้วก็คืออย่างที่พี่นนท์บอกรู้สึกว่าเขาแบบดูเด็กลงไปอีกแล้วน่าจะเป็นเพราะไปตัดผมอะไร
เด็กมาก
อ่า
อย่างนี้ด้วยเป็นแบบผมสั้น
ช่วงปลายปีหลังๆที่น้องผมยาวก็แบบผมยาวๆเยอะๆอ่ะน่ารักมากแล้วพอตัดผม
อันนั้นคือน่ารัก มีความ fluffy อีกใช่
ช่วงวาไรตี้ใช่ไหม
ใช่
ช่วงไอตี้มีความ
ช่วงวาไรตี้
แล้วพอตัดผมก็แบบอ่ะโอเคเริ่มจะสั้นพอสั้นเข้าไปอู้
fluffy แบบ
เด็ก
เหมือน
ดูเด
จังเนาะ
ย้อนกลับไปส็มัยแบบ
ก ตอนเดบิวต์
ทัชแบบให้ MV ทัช
<laughs> ใช่ จริงเป็นอย่างนั้นเลยทุกคน
เหมือนมากแล้วนะแบบไม่ได้แบบ
แล้วเราคืออย่างที่ทุกคนรู้เนาะคือแจฮยอนจะเป็นเสียงโทนแบบทุ้มต่
น้องน่ารักมาก เป็นคนเสียงใช่น้องเป็นคนเสียง
เออ
ำแต่ว่าเวลาแบบร้องเพลงอะไรแบบเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากับ
ทุ้มๆต่ำ
มันสดใสมากเลยอะ
ทุกคนมากแล้วก็คือเสียงแบบ
ๆใช่เสียงแบบเพราะมากแล้วยิ่งเวลาร้องภาษาอังกฤษที่แบบเนาะแบบเสียงมันเข้ากับ
เพราะมาก ใช่ มีความก้องกังวาน
เราว่าสำเนียงเขาเหมาะกับการภาษาอังกฤษการพูดภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
ใช่ เหมาะกับร้องเพลงแจ๊สอะไรแบบที่ต้องใช้เสียงใช่
แล้วแบบว่าแบบเสียงอยู่ในคอแบบ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอฟังแบบนั้นแล้วมันจะรู้สึกแบบ
เซ็กซี
เออ แล้วมันจะรู้สึก
่
อบอุ่นนะ
อ้า
ต้องจิบไวน์
เอ้ยใช่
จริง มันแบบอบอารมณ์อยู่ในใจอย่างเงี้ยแบบเสียงแจฮยอนเป็นเสียงแบบ
ใช่ใช่มันอารมณ์อยู่ในใจ
เซ็กซี่จริงๆทุกคน แล้วก็เป็นคนที่ร้องเพลงแบบ เนี่ยแบบออกมาอย่างเงี้ยก็คือพออ่ะคือทำได้หลายอย่างเหมือนกันนะ
ใช่ ถ้าเขาร้องกับเครื่องประสานอ่ะจะยิ่งเพราะกว่านี้นะแบบเครื่องแบบที่เราไป
อืม
เครื่อง
ร้านแซกโซโฟนกันอะที่แบบเครื่อง
เออ
เอออย
เครื่องสี
สีเครื่อง percussion อะไรอย่างนั้นน่ะ
ากได้แบบอยากได้มีโอกาสได้ฟังน้องแบบทำอะไรแบบ
จะเพราะมากๆอย่างนั้นนะ
อืม
นี้อีกเนอะแบบว่าร้องเพลง
อืม
cover อีกก็ได้คือทุกๆคนเลยนะหมายถึงทุกๆคนเลยเราอยากเห็นแบบน้องทำอะไรแบบเนี้ย
ใช่อะแบบเห็นอะไรแบบเนี้ยแบบมารวมกันธรรมดาธรรมดาก็ได้ไม่ได้ต้องแบบซีเรียสอะไรเงี้ยร้องเพลงกันก็แบบ
เยอะๆจริงมาก ใช
ใช่
ดีแล้ว
่
มาที่พี่ใหญ่ของเราพี่แทอิล
เฮ้ย
พี่แท number one
number one for you เสมอมาเสมอไปนะพี่เทอิลน่ะ
จริง จริงอันนี้เราขอพูดรวบไปกับเพลง Good Night เลยละกันของพี่แทยูอ่ะคือเสียงพี่แทยูอ่ะดีมากๆอยู่แล้วอันเนี้ยคือไม่มีใครสามารถจะพูดได้
เพลง Good Night
ตั้งแต่เขาเดบิวต์เหมือนกันเนาะแม่เสียงไม่เปลี่ยนจริง
เลย ใช่ คือพี่ไทยูเป็น vocal แบบมากๆ แล้วเขาเป็นเสียงที่เป็นโทนอุ่นๆนะเรารู้สึกว่าเสียงพี่คุณเป็นโทนเอ้ยไม่ใช่พี่คุณ
แต่ถ้าสูงก็
พี่แทอิวเป็นโทนอุ่นๆอะแบบ
แต่ถ้าเกิดจะขึ้นปีดสูงก็ปีดได้คือเป็น
ใช่
ๆใช่
คนที่ range
ใช่
เลนกว้าง
เสียงกว้า
เสียงม
มาก
งมาก
าก
คือเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ทางด้านดนตรีขนาดนั้นแต่จากที่การแบบฟังเพลงหลายๆหลายๆแนวที่เขา
ใช่ใช่แบบ
คือถ้าเกิดว่าเวลาเขาลองโน้ตต่ำเขาก็ลงต่ำ
ได้ร้องมา
ใช่เขา
ลงได
ได้
ลงต่ำได้นะคะ
เว้ลาขึ้นสูงก็ขึ้นสูงได้
ใช่ นั่นแหละเรารู้สึกว่าเออเป็นเสียงที่แบบ stable มากเป็นเร็วกว้างๆ
เลนส์กว้าง
แล้วก็เป็นเสียงโทน
ใช่แล้วเสียงเขานิ่งนะแบบ
อุ่นๆใช่
นิ่งแบบนิ่ง
เป็นคนที่แบบร้องเพลงแล้วฟังแล้วอบอุ่นอ่ะ
ใช่ใช่
จริง
เป็นแบบโทนแบบอุ่นๆนะทุกคนไม่รู้เราจะเรียกว่าอะไรดี
ใช่ เขาก็เป็นคนน่ารักอ่ะ
ใช่
ทั้งสองเพลงเลยนะรู้สึกว่าเป็นแบบ
ใช่ใช่ทั้งสองเพลงเลย
อะไรที่แบบว่ารู้สึกว่ามันแบบ มันกลมกล่อมแล้วแบบมันแบบมัน
เนาะนั่นอ่ะ
ฟังแล้ว
มวลความสุขมันแผ่กระจายในท่อนที่เขา
อบ
มันเป็นฟุ้งๆ
ร้อง
แล้วก็รู้สึกแบบชวนฝันนะ
อบอุ่นหัวใจใช่ใช่ชวนฝันเออเออใช่ชวน
เป็นเสียงแบบชวนฝันนะทุกคน
จริง
ฝัน
เออ นั่นแหละชอบมาก ไม่รู้จะพูดยังไง
เนาะ
เฮ้ย
ดี
ใช่
อืม
มาโดยองเป็นไงคะ
เขาเพลง Good Night แล้วเอาใคร
โดยอง
โหยก็
โดยอง
ตำนานอยู่แล้วคนนี้นะเสียงแบบ
เออ vocal ก็ไม่มีอะไรตัดสินได้เหมือนกันน่ะ
ทุกคนเสียงไม่เปลี่ยนเลยคือแบบถึงเราจะฟังมาปีสองปีอะก็รู้สึกว่าแบบน้องเสียงไม่เปลี่ยนเลยนะไม่อย่างที่พูดใช่เสียงเป็นแบบนี้แล้วคือแบบนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่
อืม เป็นแบบนี้
range เสียงแบบ
อืม
กว้างและนิ่งอะ
ใช่เสียง stable เหมือนกัน่ดีมาก
ใช แบบโหเวลาแบบเขาเรียกว่าไง pitch ข้างโห
เออ ความ high note อะไรอย่างงี้เนาะ
ไม่แบบไม่สะดุดเลยอ่ะอ๋อเขาเป็นคนที่เหมาะกับเพลงอะไรแบบ
น่ารักน่ารักมากเลย
น่ารักอ่ะ
นี้อยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ใช
โดยองเป็นคนน่ารักอะทุกคนแล้ว
่
ใช่น้องเขาน่ารัก
ยิ่งเวลาแบบ แล้วพอเวลาแบบแล้วพอเวลาเขาแบบว่าลุกเวลาเขาแบบว่า keep character กับเพลงอ่ะแล้วเขาจะรู้สึก
เออเออใช่ใช่ใช่
เขามี
เขาแล้วเขาจะ
ใช่เขาเอียน
inner
เท่เขา inner
เออเขาจะเท่ใช่ใช่
ใช่เขามี
เหมือนที่พี่เดง
ใช่
inner
บอกว่าพลังแสดงใหญ่
เออใช่เขาทำอย่างใช่
ใช่ใช่ใช่คือเขามีความแบบมี inner จริงๆนะแบบเวลาร้องเพลงแล้วแบบมี
จริง
เหมือนเขาไปเป็นเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าไง
มวลเหมือนกัน
เขาเข้าไปอยู่กับ
เป็นเออใน
มีจิต
ในนั้นเอ
เพลงใช
วิญญาณเอ่อใช่
อ ดีมากทุกคนแต่ว่าจริงๆก็คือน่ารักแบบยิ้ม
เออ
จริงๆก็เป็นคนแบบว่าสนุกสนานร่าเริง
ใช
เป็นน้อง่ชายที่น่ารัก
แต่แบบ เป็นน้องชายที่น่ารักเฮ้ย
จริงค่ะ
ใคร
อินจุนเป็น
ป่ะ
ดี
ไงคะ
น้องอินซุนของพี่เตยเป็นไงคร
ทุกคน น่ารักัมากอันนี้คือแบบอินจุนหน้ามูมูมูแจมมาก
บ
ทุกคน
เลยทุกคนน่ารัก
ตอนจังหวะ close up อะ
โคช็อต นะน่ารักมากอะ
น่ารักเนาะเรารู้สึกน้องอินจุนอ่ะเป็นคนที่เสียงใส เป็น
ใช่
ใช่
เสียงใสกังวาน
จะเป็นเสียงคล้ายๆน้องเลอร์อะที่แบบเสียงแบบใส
ใช่เป็นเสียงแบบใสกริ้งแบบฟังแล้วแบบโอ้โหแบบสว่างอ่ะเป็นเสียงแบบอธิบายไม่ถูกแล้วไม่รู้ว่ามันมีคำเรียกของแบบนี้ไหมแต่คือนั่นแหละเรารู้สึกเป็นเสียงแบบใสๆสว่างสว่าง
ใสอะ อืม เหมือนคริสสีคริสตัลที่แบบ
เออแล้วก็คือเพราะมากนั่นแหละเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็น
ไม่รู้จะพูดยังไง
vocal แล้วก็
เห็นว่าแต่เด็กๆเนาะ
มีความสามารถเยอะมากๆเราดีใจที่ได้เห็นน้อง
เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ
ใช
ได้แบบมีผลงานได้ร้องเพลงได้มาร่วมกลุ่มกับพี่ๆอะไรเงี้ย
่ ถูกต้อง
ดีใจมากๆเลย
รออีกเยอะๆเลยนะคะทุกๆคนเลยจากทุก
รออีกเยอะแยะมากมาย
ใช
คน
่
ใช่อยากให้น้องได้มีผลงานแบบเยอะๆออกมา cover เพลงอีกอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
อ่า
เราคอยเสมอเราคิดว่าปีนี้จะต้องแบบ
มีอะไรอีก
มีอะไร
ใช
แน่นอน
ปล่อยออกมาเรื่อยๆให้เราติดตามอย่างแน่นอนเลยนะคะ
่
ใช่ค่ะถูกต้องและคน
ดีใจมากๆเลย
และสุดท้าย
สุดท้ายเสี่ยวจินทุก
เสี่ยวจีน
เป็นไงครับเต้ย
คนหล่อมากหล่อมากหล่อมากหล่อมา
พี่เต้ยพี่เต้ยคือแบบ <laughs> หล่อมาก
ชุดเข้ากับเขาเนาะพี่เต้ยเนาะ
ก ใช่
ใช่เต้ยชอบมาก
ฉันอยากได้เสื้อ
สเวตเตอร์
สเวตเตอร์ครึ่งตัวของเขามาก
แล้วว่าลุคนี้เขาหล่อนะผมน้ำเงินอะ
หล่อมาก
ใช่ผมน้ำเงินหล่อมาก
ทุกอย่างเลย
เสียงก็แบบเสียงก็แบบโอ
เป็นอีกค้นนึงเนี่ยแหละที่แบบไม่มีอะไรมา
ย จริงกั้นทางนั้น
กันได้แล้วก็ไม่สามารถตัดสินอะไรได้เลยเพราะว่าเสียงเขามันดีมากจริงๆทุกคน
ใช่ ดี
นั่นแหละเป็น vocal
เป็นแบบแล้วก็ด้วยโครงหน้าเขาแบบโหดึง
สุด
ใช่
หล่อมากเป็นคนที่แบบ
หน้า
ๆคัน
เขา
โครง
หัว
เรียกว่าโครงหน้า
หน้าหล่อ
เลย
โครงหน้าชาร์จโครงหน้า
มาก
ใช
หล่อแบบอู้
หล่อม
่
ดึงสายตามาก
ากทุกคน
พี่เต๋อคือเป๊ะมากเสี่ยว
เลยอ่ะเสี่ยวจิ้น
จริงทุกคน
ซินเป๊ะมาก
แล้วพอเวลาแบบคือเวลาเขา สนุกสนานเขาก็จะตลกของเขาแบบ enjoy แต่พอมาดขรึมมาเททุกคนจะอยู่มากันไม่ได้อะ
เขาน่ารักนะ คือทุกคน เออ
จะอยู่กันไม่
เนี่ย
จริง
ได้อะ
อย่างใน MV คือใน live clip คือแบบทุกคนแบบ position มี position ของตัวเองอะแล้วทุกคนแบบมี inner อะไรบาง
เหมือนเขาอยู่
ใช่
อย่างเป็นของตัว
กับแบบ
อยู่กับตัว
เอง
เออกับตัวเ
ใช่ทุกคนร้อง
เอง
องใช
แบบมี inner แล้วก็มีจิตวิญญาณมากๆเลยเรารู้สึกนั่นแหละแล้วก็แบบดีใจเนาะเป็นอีกคนหนึ่งที่ดีใจที่เรารู้สึก่ว่า
่ ใช
แบบช่วงที่ผ่านมาน้องค่อนข้างแบบได้ทำ
หลายๆ
อะไรหลายๆ
อะไรหลายๆอย่างเนาะ
อย่าง
อย่างเยอะมากแล้วก็แบบ
ตั้งแต่ปลายปีเรารู้สึกแบบยินดีกับน้องมาก
อยู่ใน unit ที่แบบ ดีอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเออมันเหมาะสมกับเขาแล้วก็ดีใจที่แบบน้องได้ทำในสิ่งนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
ได้รับโอกาสดีๆเนาะ
ถูกต้องทุกคนมาเป็นกำลังใจกันให้น้องๆเขาต่อไปใน่ปีนี้นะว่า
ใช ในการเติบโตของน้องทุกคนเนาะใช่
จะมีอะไรให้เราได้ติดตามนะครับรับรองว่าไม่พลาดแน่นอน
เราไม่พลาดแน่นอน
พวกเราจะติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องๆแบบ
ใช่
มากๆอย่างแน่นอนเลยนะ
ใช่ครับผม
อื ม
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ชอบคลิปนี้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊าย
บ๊ายบ
บ๊ายบ
บายเป็นกำลังใจให้
าย
าย
น้องๆกันเยอะๆ นะ
Good night Sweet Dream จ้า
ปลาหลับค่ะ
Sweet Dream จ้า